ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดนะครับในเกม Blox Fruits นะครับหรือว่า map Blox Fruits เนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านของเกม Roblox แล้วก็ map Blox Fruits นะครับและวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเป็นโค้ดลับและเป็นโค้ดอัปเดตใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเพราะว่าเป็นโค้ดอัปเดต ยี่สิบ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับและมีโค้ดใหม่อะไรบ้างอัปเดตใหม่ ยี่สิบ นี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าโค้ดใหม่มีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็แต่ละโค้ดนะครับเนาะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดฟรีๆอยากได้ในส่วนของโค้ดแรงๆนะครับก็ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะเราก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆและคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่ามีสุ่มไก่ตันหนึ่งบาท วี เอส สุ่มไก่ตันโมจิตื่นห้าบาท วี เอส สุ่มไก่ตันเผาวีสี่สิบบาทแบบไหนจะคุ้มกว่ากัน สุ่มแบบที่หนึ่งเลยเกลือนะครับทุกคนโอ้โหมาสุ่มแบบห้าบาทสุ่มเลยนะครับเนาะได้เกลืออีกแล้วนะครับมาสุ่มแบบสิบบาทดีกว่านะครับได้แล้วนะครับก็คือเข้าเกมมีเผ่า วี สี่ จริงๆด้วยนะครับอันนี้คุ้มสุดละครั้งละสิบบาทเองร้านดีซี่นะครับเนาะร้านคนดังจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีไก่ตันทุกแบบทุกราคารับฟาร์มทุกอย่างในเกมทำเผ่า วี สี่ ทำดาบหมัดต่างๆและมีกด game pass สุดคุ้มเติม Robux มีรับประกันใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับทุกคนทางด้านผลปีศาจนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนผลปีศาจแบบฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าอยากได้ผลปีศาจถาวรนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจถาวรนะครับสามารถเลือกได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคนที่จะได้หรือว่าคนโชคดีนะครับสามารถเลือกผลได้นะครับเนาะว่าอยากได้ผลอะไรนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ก็คือหนึ่งดูคลิปให้จบนะครับสองกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะและอย่าลืมทิ้งชื่อตัวเองไว้ด้วยละกันนะครับก็ชื่อในเกมนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับที่แบบว่ามาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้แล้วก็มาแจกให้ทุกคนนะครับเนาะหลายคนก็ได้จากพี่ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผลวิชาฟรีนะครับเนาะหรือว่าในส่วนของรหัสฟรีๆนะครับก็เป็นกิจกรรมที่พี่จะแจกนะครับและวันนี้พี่ก็จะแจกอีกด้วยนะครับในคลิปก็จะมีการแจกผลปีศาจนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งแต่อัปเดตใหม่มานะครับก็จะมีทางด้านของผลปีศาจนะครับเนาะที่แบบว่าวางขายเยอะขึ้นนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าผลปีศาจนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของผลเยอะแยะมากมายนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถซื้อได้มากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็วางขายมากขึ้นนะครับและวันนี้มีผลพาวางขายด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองผลพระนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าผลพระนะครับมีวางขายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็สามารถเข้ามาซื้อกันได้นะครับช่วงนี้พี่อัดคลิปนะครับเนาะก็ น่าจะซื้อทันอยู่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่ก็ไม่รู้นะครับเนาะว่าจะแจกอะไรดีนะครับแต่พี่ชอบไอคอนนะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจมากๆเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นผลปีศาจตัวนี้นะครับที่แบบว่าโคตรสุดนะครับเนาะแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าน่ารักจะจัดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าน่ารักมากๆนะครับเนาะและพี่ก็ไม่รู้จะแจกผลอะไรนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้พี่ขอแจกผลเสือละกันนะครับก็เอาผลเสือไปเลยละกันนะครับเนาะหนึ่งคนนะครับและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะแจกผลเสือในคลิปนี้นะครับใครที่มาคอมเมนต์นะครับพี่จะแจกให้ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าผลเสือนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและ ถ้าอยากได้นะครับเนาะต้องคอมเมนต์ให้เป็นด้วยนะครับก็คือคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับก็รับไปเลยนะครับในส่วนของผลเสือฟรีๆนะครับและอย่าลืมทิ้งชื่อในเกมตัวเองไว้ด้วยละกันนะครับเพราะว่าพี่จะ add ไปนะครับเนาะจะเข้าไปแจกให้ในเกมนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าจะมีการนัดส่วนตัวกับพี่นะครับเนาะแล้วก็เข้าไปแจกให้ในเกมเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับที่จะแจกให้ส่วนตัวเลยนะครับและจะได้เล่นกับพี่ด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากเล่นกับพี่นะครับก็จะได้เล่นกับพี่ด้วยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการล่าเจ้าทะเลหรือว่าพี่ๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเราจะได้มาดวลกันสักหนึ่งต้านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับหรือว่าเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะพาเล่นนะครับถ้าเล่นกับพี่นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ และพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็คือจะมาอัปเดตในส่วนโค้ดตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าอัปเดต ยี่สิบ มากนะครับทำไมจะไม่มีโค้ดตัวใหม่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้ก็มีทางด้านโค้ดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมาอัปเดตให้ดูด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดตัวใหม่นะครับอยากได้โค้ดตัวไหนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดตัวใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับเนาะว่าโค้ดตัวใหม่นะครับสามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณเอ็กพีนะครับเนาะและที่ใส่โค้ดนะครับก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับก็คือนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าแอดมินแจกนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าหนึ่งคนสามารถใส่ได้หนึ่งครั้งนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดคุณ เอ็กซ์ พีนะครับเนาะก็เป็นคุณ เอ็กซ์ พี ยี่สิบนาทีนะครับก็สามารถไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดตัวนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็คือเอาไปใส่ได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับว่า ใส่ได้พันเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดที่แอดมินแจกมาเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดเมื่อวานเลยนะครับเนาะที่แบบว่าแจกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับบางคนก็ใส่ไปแล้วนะครับเนาะและบางคนก็ยังไม่ได้ใส่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็ใส่โค้ดสำเร็จนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดพี่ๆคนไหนอยากได้โค้ดนะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคุณ เอ็กซ์ พี ยี่สิบนาทีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดก็มาอัปเดตให้ดูนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตยี่สิบมีอะไรบ้างนะครับเนาะหลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับและบางคนก็รู้ไปแล้วนะครับเนาะเอาเฉพาะคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคนที่ยังไม่รู้นะครับอัปเดตยี่สิบมีอะไรบ้างนะครับจะอัปเดตให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือแอดมินได้ทำคลิปบอกเมื่อวานนะครับเนาะว่าตั้งแต่อัปเดตมานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหนึ่งเลยนะครับเนาะจะมีทางด้านฝนตกนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีฝนตกด้วยนะครับเนาะสองเลยนะครับเราจะสามารถตีดาบได้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะตีดาบตีอาวุธได้ตีผลปีศาจได้นะครับเนาะด้วยใช้แผนที่ตัวนี้นะครับเนาะในการตีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของการตีดาบนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวที่นึงแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถตีดาบได้แล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเรือตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับสามารถบินได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เรือที่ติดไอพ่นและลอยได้นะครับก็ต้องเป็นเรือตัวนี้แล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเรือตัวใหม่นะครับก็จะได้แน่นอนนะครับเนาะเพียงแค่เราเติมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังนะครับก็เป็น ทู in วัน เลยนะครับสามารถลอยได้นะครับเนาะแล้วก็สามารถลงน้ำได้นะครับและที่สำคัญนะครับก็มีทางด้านของอาวุธตัวใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของอาวุธตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟนะครับเนาะก็เป็นอาวุธตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสุดจริงนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอาวุธตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทำนะครับเนาะ damage วงกว้างได้โคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับอาวุธตัวนี้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีนะครับเพราะว่าพี่จะมีการแจกด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นอาวุธตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค สุดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับ แต่ละ skill นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตคร่าวๆนะครับที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับเนาะแต่พี่กลัวคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเอาคลิปนี้ไปก่อนละกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากได้โค้ดนะครับวันนี้พี่ก็มาแจกโค้ดให้แล้วนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าขอมาได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้อะไรนะครับ ก็ขอมาได้เลยนะครับ ถ้าไหนพี่แจกได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับ ถ้าขอไม่เกินตัวพี่แจกให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับ เพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับ ก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย